นัดชิง FA ครับในปี 2001 ครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลครับปรากฏว่าเจ้าหนูมหัศจรรย์ไมเคิลโอเว่นครับไมเคิลโอเว่นมายิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลแซงนำ 2-1 แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ แล้วก็หลายคนที่ชื่นชอบไมเคิลโอเว่นก็เพราะจำลูกยิง 2 ลูก ลูกยิงนาทีบาปได้จากนัดนี้เช่นเดียวกันเกมพรีเมียร์ลีกนัดตัดสินแชมป์นะครับนัดสุดท้ายปีนั้น 2012 ครับผลเสมอไม่เพียงพอต่อการเป็นแชมป์ของแมนซิตี้ครับเวลาล่วงเลยมาทดเจ็บครับนาที 90+3 ครับแมนซิตี้ได้เซเยกุนอาเกโรดาวยิงตำนานของทีมนะครับยิงประตูชัยในช่วง 90+3 ครับจบเกมครับซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกทันทีนะฮะวันนี้บอลเต็มแม็กพามาย้อนดูครับ 5 เหตุการณ์การยิงท้ายเกมการยิงนาทีบาปที่อยู่ในความทรงจำว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างแล้วแต่ละแมตช์สำคัญขนาดไหนนะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนัดที่เป็นไฮไลท์ก็คงจะอยู่ที่เกมที่ซิตี้กราวด์ครับฟอเรสต์แพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปโดยลิเวอร์พูลได้ประตูในช่วงท้ายเกมจากการโหม่งของดาร์วินนูนเยสนะฮะได้ประตูแล้วก็ได้เป็นจ่าฝูงต่อได้ต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์ต่อแล้วถือว่าเป็นโมเมนต์สำคัญครับเป็นประตูลูกยิงนาทีบาปลูกยิงช่วงท้ายเกมทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บ3แต้มสำคัญไปได้นะครับวันนี้บอลเต็มแม็กพามาย้อนดูครับ5เหตุการณ์การยิงท้ายเกมการยิงนาทีบาปที่อยู่ในความทรงจำว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างแล้วแต่ละแมตช์สำคัญขนาดไหนนะครับเหตุการณ์แรกครับในการยิงท้ายเกมหรือว่ายิงนาทีบาปครับที่ผมจำได้ก็คือเกมนัดชิง FA ครับในปี 2001 ครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลครับตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์นำทัพมาโดยนักเตะสุดยอดเลยครับทั้งเทลลี่อองลีเฟเดริกลุงเบิร์กนะครับเดนิสเบิร์กแคมป์รวมถึงโทนี่อดัมครับลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลของเชลาอูริเย่ครับที่นำทัพมาโดย 3 นักเตะดาวรุ่งสัญชาติอังกฤษทั้งเจมี่คาร์ราเกอร์สตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็ไมเคิลโอเว่นศูนย์หน้าเบบี้โกตอนนั้นที่กำลังโด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะครับเกมนี้ครับต้องบอกว่าสู้กันอย่างสูสีครึ่งแรกจบ 0-0 ครับครึ่งหลังอาร์เซนอลได้เฟเดริกลุงเบิร์กยิงประตูนำไปก่อนครับแต่ปรากฏว่าเจ้าหนูมหัศจรรย์ไมเคิลโอเว่นครับมายิงประตูตีเสมอนาที 83 ครับหลังจากนั้นอีก 5 นาทีครับนาที 88 ไมเคิลโอเว่นมายิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลแซงนำ 2-1 แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้เป็นแชมป์ FA ครับของหงแดงแล้วเป็นนัดเรียกว่านัดแจ้งเกิดของไมเคิลโอเว่นก็ว่าได้เลยครับหลายคนที่เริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยบางคนก็ดูจากนัดนี้นะครับแล้วก็หลายคนที่ชื่นชอบไมเคิลโอเว่นก็เพราะจำลูกยิง 2 ลูกลูกยิงนาทีบาปได้จากนัดนี้เช่นเดียวกันเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นนัดที่มีประตูท้ายเกมที่อยู่ในความทรงจำและหลายคนเนี่ยยากที่จะลืมแม้ว่าโอเว่นช่วงหลังอาจจะทำตัวให้แฟนลิเวอร์พูลหมั่นไส้โดยการย้ายทีมไปอยู่กับแมนยูแต่ว่าถ้านึกถึงลูกยิงในความทรงจำเนี่ยผมเชื่อว่านัดนี้ FA ครับนัดชิงเนี่ยลูกยิงของไมเคิลโอเว่นน่าจะอยู่ในความทรงจำของแฟนหงแดงหลายๆคนนะครับอันดับต่อมาครับไปดูเกมเอลกลาซิโกที่ลาลิก้าสเปนครับมาดริดเปิดเบอร์นาบิวเจอกับบาร์เซโลนาเกมนี้ครับบาร์ซ่าก็นำทัพมาโดยเมสซี่ครับในยุคต่างดาวที่ยอดเยี่ยมมากๆเกมนี้เมสซี่ยิงนำก่อนครับแต่มาดริดก็ตีเสมอได้จากฮาเมสโรดริเกสปรากฏว่า นาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บเมสซี่มายิงประตูชัยครับให้บาร์ซ่าบุกมาชนะมาดริดได้ถึงถิ่นเบอร์นาบิวแล้วก็เกิดท่าดีใจที่มันเป็นตำนานเป็นท่าดีใจสุดคลาสสิกครับก็คือเมสซี่ถอดเสื้อครับแล้วก็ชูเสื้อตัวเองเนี่ยไปฝั่งแฟนบอลฮะเพื่อเป็นการฉลองประตูชัยด้วยแล้วก็เป็นการฉลองประตูที่ 500 ในสีเสื้อของบาร์ซ่าของเมสซี่ด้วยนะครับก็ถือว่านี่เป็นตำนานแล้วก็ลูกยิงลูกนี้ครับเป็นลูกยิงคลาสสิกทั้งลูกยิงทั้งท่าดีใจแล้วก็โมเมนต์สำคัญรวมถึงประตูที่ได้เนี่ยมันมาในช่วงท้ายเกมด้วยครับแล้วก็เก็บชัยชนะในเอลกลาซิโกครั้งนี้ไปครับอันดับต่อมาครับไปดูเกมทีมชาติบ้างนี่ก็เป็นการยิงนาทีบาปที่คลาสสิกมากๆ1ลูกเลยครับทีมชาติอังกฤษเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเจอกับทีมชาติกรีซนะครับซึ่งเกมนี้อังกฤษโจทย์คือต้องชนะถึงจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2002 ครับปรากฏว่าในเกมเนี่ยมันเสมอกัน 1-1 ฮะแล้วก็เกมเนี่ยจะหมดเวลาอยู่แล้วครับอังกฤษมาได้ฟรีคิกครับแล้วคนยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเดวิดแบ็คแฮมครับวิ่งมาซัดด้วยขวาบอลเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสุดสวยเป็นลูกยิงฟรีคิกท้ายเกมเป็นการยิงแบบคลาสสิกแล้วก็เป็นประตูชัยพาอังกฤษไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับนี่เป็นลูกยิงของเบ็คแฮมที่แฟนๆเบ็คแฮมต้องจำได้ไม่ลืมแล้วก็นี่เป็นการยิงช่วงนาทีบาปที่คลาสสิกอีกหนึ่งลูกในวงการฟุตบอลเลยครับอันดับต่อมาฮะไปดูเกมพรีเมียร์ลีกนัดตัดสินแชมป์นะครับนัดสุดท้ายปีนั้น 2012 ครับแมนยูกับแมนซิตี้ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันอยู่นัดสุดท้ายพรีเมียร์ลีกแข่งพร้อมกันครับพอแข่งพร้อมกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผลทั้ง 2 คู่ทั้ง 2 สนามครับแมนยูเจอกับซันเดอร์แลนด์ซึ่งแมนยูเนี่ยบุกไปเยือนสเตเดียมออฟไลท์นะฮะแล้วก็เอาชนะไปได้ก่อนครับตัดกันมาฝั่งแมนซิตี้พวกเขาเจอควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แล้วก็แม้ว่าจะแข่งพร้อมกันแต่ครึ่งแรกมีเหตุการณ์ทดเวลาบาดเจ็บอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยทำให้แมนซิตี้จบช้ากว่าแมนยูครับเกมที่แมนยูชนะไปแล้วพวกเขาก็ยังดีใจไม่สุดเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยต้องลุ้นผลของคู่แข่งด้วยปรากฏว่าช่วงเวลาดังกล่าวซิตี้โดนนำครับแล้วก็มาตีเสมอได้แต่ผลเสมอไม่เพียงพอต่อการเป็นแชมป์ของแมนซิตี้ครับโจทย์ของเรือใบสีฟ้าต้องชนะเท่านั้นฮะเวลาล่วงเลยมาทดเจ็บครับนาที 90+3 ครับแมนซิตี้ได้เซเยกุนอาเกโรดาวยิงตำนานของทีมนะครับยิงประตูชัยในช่วง 90+3 ครับเป็นประตู 3-2 ให้แมนซิตี้ขึ้นนำแล้วถ้าจบสกอร์นี้ซิตี้จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกทันทีนะฮะปรากฏว่ายิงนำ 3-2 ปุ๊บแล้วจบเกมครับเกิดเป็นท่าดีใจสุดคลาสสิกกุนอาเกโรถอดเสื้อครับแล้วก็เหวี่ยงเสื้อไปมาเป็นท่าคลาสสิกเลยแล้วก็เป็นการฉลองชัยที่มัน2โมเมนต์เลยครับเกมที่ซันเดอร์แลนด์กับแมนยูแมนยูจบแล้วทุกคนก็เปิดมือถือเช็ค live score ดูถ่ายทอดสดกันอยู่ครับส่วนเกมที่ซิตี้เขาเฮกันอย่างบ้าคลั่งแฟนๆนี่ดีใจกันแบบโอ้โหเต็มข้อเลยเพราะว่านี่เป็นแชมป์แบบชนะในช่วงนาทีสุดท้ายเรียกว่าอาจจะวินาทีสุดท้ายเลยด้วยซ้ำแล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของแมนซิตี้แล้วก็เอาชนะคู่ปรับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนยูด้วยแล้วลูกนี้ก็เป็นตำนานทั้งการยิงทั้งท่าดีใจจนสุดท้ายเนี่ยก็มีรูปปั้นของกุนอาเกโร่นะครับดีใจท่าถอดเสื้อวิ่งเนี่ยอยู่ที่หน้าสนามเอติฮัดปัจจุบันนี้ด้วยครับและอันดับหนึ่งครับในการยิงประตูท้ายเกมนาทีบาปที่มันคลาสสิกและมันอยู่ในความทรงจำของผมก็คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 1999 ครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมนี้นักวิจารณ์หลายคนกูรูหลายคนบอกว่าบาเยิร์นน่าจะเป็นงานง่ายครับเพราะเขาฟอร์มดีมากๆมาเจอกับแมนยูที่ณตอนนั้นก็เต็มไปด้วยนักเตะที่เลือดใหม่บ้างดาวรุ่งบ้างแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยในรอบก่อนๆบาเยิร์นดูดีกว่าและมันก็เป็นจริงครับในเกมนี้บาเยิร์นขึ้นนำไปก่อนแล้วรูปเกมก็มีโอกาสจะบวกสกอร์เป็น 2-0 หลายครั้งเหลือเกินแต่สุดท้ายยิงไม่ได้ครับครึ่งหลังเซอร์เล็กส่งกองหน้า2คนเป็นตัวสำรองครับเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมแล้วก็โอเล่กุนนาโซชาลงสนามมาก็พยายามจะบุกพยายามจะสู้กับบาเยิร์นแต่ก็รูปเกมก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่ครับปรากฏว่ากรรมการดูเวลาครับเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้ว90 บวกบวกแล้วนะฮะแมนยูฮึดกลับมาได้ครับได้ประตูตีเสมอแล้วก็ได้ประตูชัยครับจาก2กองหน้าที่เซอร์เล็กส่งลงไปก็คือเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมแล้วก็โอเล่กุนนาโซชาทำให้2ประตูนี้ครับแฟนๆบาเยิร์นรวมถึงนักเตะนี่ช็อกกันเป็นไก่ตาแตกครับเขานำมาตลอด90นาทีครับแล้วมาโดน2ลูกนะฮะลูกเดียวยังต่อเวลายื้อกันได้นี่มาโดน2ลูกแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวครับเป็นการยิงท้ายเกมเป็นการยิงนาทีบาปที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆทั้งแฟนบาเยิร์นแล้วก็แฟนแมนยูด้วยส่งผลให้แมนยูเก็บชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์ยุโรปไปครองได้แล้วกลายเป็นปีนั้นเนี่ยแมนยูก็พังงาดเป็นทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากโมเมนต์สำคัญครับในการยิงท้ายเกมของเชอร์ลิงแฮมแล้วก็โอเลกุนนาโซชาด้วยนะครับนี่คือ5เรื่องราวครับในการยิงท้ายเกมที่อยู่ในความทรงจำจริงๆแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายฮะแฟนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคิดถึงลูกยิงท้ายเกมลูกไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอย่างแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดดาร์วินนูนเยสหรือย้อนกลับไปที่อาริซงเบเกอร์ขึ้นมาหม่งนั่นก็น่าสนใจเหมือนกันหรือว่าท้ายเกมอีกหลายๆลูกครับที่มีลูกยิงให้ได้ติดตาให้ได้ชื่นชอบกันและเป็นโมเมนต์ในความทรงจำเนี่ยก็ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube TikTok นะฮะก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กด้วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยเรามีเรื่องราวคอนเทนต์ทั้งบอลไทยแล้วก็ต่างประเทศมาเล่าสู่กันฟังนะครับรวมถึงมีรายการใหม่ๆรายการสัมภาษณ์พูดคุยกับอินฟลูเอนเซอร์กับแขกรับเชิญหลายคนทั้งวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ